อันนี้
อันนี้ดี
ค่ะ
เย
ว้า
้
ว
และตอนนี้พวกเรานะครับอยู่ที่ร้าน Scintilla ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นร้านที่เป็น multi shop ที่รวบรวมจิวเวลรี่ของอิตาลีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
งานฝีมือหรือว่างาน handcraft อ่ะ
ใช
คือ่ที่เนี่ยระดับสูงสุดแบบ luxury
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วข้างหน้าเรานี้นะคะก็คือ AnnamariaCammilli ค่ะ เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ดีไซน์สวยมากๆพี่จูและอันนี้เป็นคอลเลกชันดูเน่นะคะ ซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยเราจะเห็นเป็นเหมือนแบบว่าความพลิ้วไหวพี่จู เป็นความนุ่มนวลของผืนผ้า
อ่า
ซึ่งเขาก็จะมีแบบหลาย layer มากๆซึ่งสวยมากเลยอ่ะ
ครับ ต้องบอกว่างานนี่แบบสวยมากเลยนะ พอเห็นแหวนก็เหมือนกับตัวแทนให้กับคนรัก
อื
เออ ไม่ได้โอกาสแต่งงานนะ
ม
คือวันธรรมดาอยากจะซื้อให้เป็นเครื่องประดับไง
ค่ะ
เพราะว่าของสวยๆงามๆแบบนี้ต้องอยู่กับคุณผู้หญิง ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะมาลองเป็นซื้อเป็นของขวัญตัวเองหรือว่าให้กับแฟนก็ได้นะผมก็
อืม ใช่ค่ะ
Scintilla ครับผมชั้น M Siam Paragon นะครับ
อันนี้ดี
อันนี้ดี